จะเฝ้าหยองกันเด้อลูกจะโจกตากันเด้อนางงาม นางงามหมายเลข4ครับนางสาวเอมออนณออนเอมครับ อยู่ใส่หลับมาบอนอนางสาวเอมออนเนี่ยเนาะผู้ใดมาสวยตัดสินเด้อมาเนี่ยเด้อ สมาคมกระเทยบ้านพระนารายณ์ส่งเข้าประกวดครับ พี่น้องบ้านนาลายส่งเสียงได้แล้ว โอ้ยเอา โอ้ออกมาทางพี่ โอ้ยกระเทยบ้านนาลายไปจังสีบ่เหรอ ยังไปพูดลูกยังไปข้างหน้าส่งรอยยิ้มหวานๆให้กับผู้รับชมและคณะกรรมการครับ ยังลงไปเยียกลูก โอ้ขึ้นมารอบนี้หมานพร้อม นั่งเอาหำน้ำเด้อลูกเด้อ โอ้ยไฟแห่งซองอยู่สุดกับบางบาง <laughs> และนี่คือนะครับ โฉมโศบโอ้บอแมน <laughs> โฉมสวยๆของนางงามทั้ง4ท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ4สาวหน่อยครับ ครับผมในรอบนี้นะครับกัสีสัมภาษณ์นะครับไปทีละหมายเลขเนาะนะครับว่าแต่ละคนนี่มาจากใสซื้อหยังนะครับละกะมีความสามารถพิเศษอีหยังสันเดนะครับ อ่ะนางงามหมายเลข1ครับ จากสมาคมอีหยังเกาะสมาคมศพระญาติโอ้ยส่งเข้าประกวด วันนี้เธอมาในชุดลาตายสีดำดำนะครับผมยีหลาซื้อหยังก็ลูก
ราตรีชุดราตรีจ้า
โอราตรีเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ยเห็นจังสีนึกว่าชุดลาตายสันเดใส่สีดำมาพร้อม
ชุดราตรีจ้า
ลาตีเนาะซื้อว่าหยังก็ลา
ซื้อว่าแมนอย่างล่ะพูดรู้นี่ เปรตวัดโพซื้อแมนซื้อแม่มันอย่างคือมีวัดพร้อม
<laughs> นางงามตั้งซื้อให้ยากติลูก
ซื้อเยาวเรศจ้า
อ๋อเยาวเรศเปรตวัดโพติโอ
โอ้ย้
ยสวยบ่แม่คนแรกสวยไหมครับ สวยโยเนาะ
ตบมือให้ลาแน่
<laughs> อ่ะคนต่อไปครับซื้อน้องหยังครับ นางงามมารยาทดีครับแม่ไหวสวย
สวัสดีเจ้า
ป้า
อีน้องเป็นสาวเหนือเจ้า
โอ้ยสาวเหนือปะเนี่ย
เจ้า
โอ้ยเป็นสาวเหนือทางเชียงใหม่ผุนบ่
เจ้า
โอ้ยอยู่ไสเกาะ
อีแม่ปะเจ้า
อ่ะ
อีแม่เป็นคนเชียงใหม่เจ้า
โอ้ยเชียงใหม่
เจ้า
เชียงใหม่เหนือนี่บ่
บอสีเชียงใหม่เจ้า
โอ้ยสีเชียงใหม่มันจะภาคอีสานตัวห้าขวบมึงเอ้ย
เอาจากเราเห็นเชียงใหม่ไปมันภาคเหนือก็ได้ว่าเจ้าของเป็นลูกสาวเชียงใหม่สนอกเจ้า
โอ้ยมันบ่มีมันบ่ใหม่มันอยู่ภาคอีสานสีเชียงใหม่นั่นเอาซื้อว่าน้องหยังก่อ
น้องกาลกินีผีวัดดอนเจ้า
น้องกาลกินีพีวดอนส่งเข้าโดยบ้านหนองย่าป้องสติ
เจ้า
ใส่หลับพี่น้อง
ขอเสียงพี่น้องบ้านหนองยาป้องในเจ้า
โอ้ยเดี๋ยวบอกคนเหนือ
เจ้าอีน้องเป็นสาวเหนืออีกคนอีน้องเป็นคน ตอนนี้กำลังรณรงค์เจ้า
ล้นนรกหยังลูก
รณรงค์ให้ทุกคนรักษาโลกร้อนรักโลกร้อนเจ้า
หลักจังไดล่ะ
ทุกวันนี้นะเจ้าโลกของเฮามันฮ้อน
ครับ
เราก็ต้องช่วยกันรณรงค์ปลูกผักพืชใบเขียวเจ้า
เอา ปลูกผักพืชใบเขียวปลูกย่างเส้น
เจ้าตอนนี้อีน้องปลูกไข่ผำเจ้า
ว้าย ใคร ผำเอามาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ซอย
มันก็เขียวคือกันได้อล่ะเจ้า
โอ้ยเขาให้ปลูกต้นหญ้าต้นยุ่งไปผุนตัว
เอามันบ่แมนบ่
บ่แล้วเนาะไข่ผำมีแต่เสียว่าก้อยกินเท่านั้นแล้วโอ้ย อ้าวคนต่อไปน้องอะไรครับแนะนำตัวครับ ว้าย เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเจ้า
เป็นหยัง
อีนี่เป็นหมูน้องเจ้า
เอาตี้
มันหูหนวกต้องเว้ากับมันต้องเว้าซาซาอาปากกว้างๆเจ้า
แม่มันนี่เฮ็ดจังใดก่อ
เออ เพิ่นสัมภาษณ์เมือง
ห่วย
เออ รายงานโต
นี่บัดนี้นางงามกับนางงามหูหนวก <laughs> มาเห็นคนสวยตีก็หอนดีแท้
Hello I am
โอ้นางงาม
I come
ภาษาอังกฤษบ่
from this is อันแน่นอน
เอา
This is อันแน่นอน
เอียงก่อลูกบอกอีหยังก่อเว้าซาซาดอายฟังบ่ฮู้เรื่อง
This is อันแน่นอน
อีหยังก่อเอา
โอ้ย ดีๆเดี๋ยวแตกตอด
โอ้ย
ต่อหาตะแตกอีหยัง
มันคือเว้าได้สนะ
กูแห้งปวดกรามอยู่นี่
บอกดีๆมันก็เว้าได้ยมันคือบ่บอกซาตั้งแต่ที่แรกอีภาคกีมันก็ <laughs> มาจากบ้านหยังก่อละบ้านหัวหน้าค่ำตี
แม่จ้า
อีหยังก่อ
แม่นฮะ
เดี๋ยว มึงแขนหยังล่ะ
กูปวดขี่ว่ามีห้องน้ำ
โอ้ย นางงามกับปวดขี่บ่มีห้องน้ำ
กูไปขี่อยู่เหล่าไก่ผู้ใดผู้ ตั้งเหม็นขี่กูตั้งเหม็นขี่ไก่
แม่มันเนี่ย ยี่หลีบ่ลูก
อีเหลืออัดฝากไปหอดผู้จัดงานในเด้อค่ะ
ว่า
จัดงานปีหน้าเฮ็ดห้องน้ำใหม่ในเด้อค่ะเพราะไหวอีหลี
เฮ็ดจังไหนมันนี่ขี่แล้วเฮ็ดจังไหน
ก็กระเตะสิดีลักตีนก็เตะพวกสิแล้ว
ไม่บานนี่
ขี่ใส่หลังตีนก็เตะพวกสิ
ว่าสมาเตะคือลูกบอลแต่ขี่ได้ลูกบ่แม่นลูกบอลจะมาเตะสูงแท้
มันมามีมองทีม
ที่
ค่ะ
โอ้ยอีหลาไปไกลบ่ตื่นหน้าบ่ลูก
จากมันตื่นบ่ตื่นแล้วมันห้องวางสิละ
มันว่าจังได
โว้ย
ว้า
เสียงไก่บ่เป็นเสียงหมา
มันห้อง
แต่ว่ามันห้องอยู่ดิ
ห้องว่าจังไดลูก เอา
ถึงว่ามันจะว่าเขาเป็นปอบวะ
ไว้ ไอ้ก็ว่าคืออยู่แต่บ่คือปอบ
แต่ว่ามืออื่นคำว่าเห็นไก่ อยู่เหล่านั้นกันอย่าโทษหนูเด้อค่ะ
วายมาทางว่า
เอามา3-4 ตัวหนึ่งดอกในถุงปุ๋ยนี่
ว้าย นึกว่ามันเอาถุงใหญ่ๆมาเนี่ยบ่ได้เอามาอย่างแต่มาใส่ไก่สันติ
แม่นค่ะเอามาใส่ไก่
โอ้ยขอบคุณน้องเมรุมาศป่องสูงครับนางงามจากบ้านหัวนาคำ
ค่ะ
ต่อไปน้องหยังก็ลูก
สวัสดีจ้าชื่อน้องเอ็มออนจ้า
น้องเอ็มออนนะออนเอ็มตี
จ้า
จากสมาคมกระเทยบ้านพระนารายณ์ส่งเข้าประกวด
แมนจ้า
กระเทยบ้านพระนารายณ์ใส่ผมช่องหนีเบอร์สุคนอยู่บ่ลูก
เบิ่งทรงมีแต่หนูผู้เดียวละจ้า
ตีโอ้ยเนาะผมหนามาพร้อมใส่ทรงผมจินแต่หมา โอ้ยจินตลา
จินตลาจินตลาจ้า
ครับว่า ว้ายอย่าไปซี่
กรรมการขา
อีหยังลูก
บ่แม่นอีออนเอ็มอีเอ็มออนมันเป็นเนียงงอกอยู่บอกค่ะ
ว้ายบ่แม่นเนื้องอกตัวละน้องย่านหิวเขาก็เลยพกหมกมากินฉันเด้
ปาด
แมนจ้า
อย่าขี่ที่เลยเด้อเอ็มออน ให้กูไปใส่ข้าวเหนียวจำนะเด้อ
คือพุ่งแท้
อย่าซุ่นดูไหลมันสิคึกฉันเด้
กรรมการค่ะฉันขอเปลี่ยนที่ได้บ่ค่ะ
เป็นอย่างลูก
ฉันเหม็นกุยอีนี่
อ้าวคือซีเมนต์กุย
จักละค่ะเลี้ยวเบิ้งเนี่ยค่ะ
เป็นอย่าง
กูยืมดากนะอีหามึง กูจะไปตั้งถวยปน
โอ้
คนแมนมันคือยังแม่เง่าไปจะตอดปวดที่อีหา
ว้า อย่าเว้าให้กันอย่าเว้าให้กันเป็นนางงามต้องเว้าจ๋าดีๆเว้าจ๋ามวลๆสันตัวเอาในรอบนี้ครับผ่านพ้นไปในรอบ
ไม่บอกให้กัน
อันนี้ก็ สอบถามเนาะสอบถามไล่ซื้อเดี๋ยวต่อไปสิให้โชว์ความสามารถ ความสามารถพิเศษแต่ละคนต้องงัดออกมาสันเด้ แมนรอบนี้ให้พี่น้องตัดสินซอยกันอ่ะในรอบนี้ครับให้นำผลงานเพลงหนึ่งผลงานเพลงเอามาลองสะเด้เริ่มจากน้องนางงามหมายเลขหนึ่งครับ
ต้องร้องเพลงน้ำบ่
ลองเพลงน้ำสะเด็ดเป็นนางงามต้องลองเพลงใด
บ่ เป็นงามซื่อๆก็ได้รางวัลโลดบ่
บอละเนาะงามซื่อๆต้องลองเพลงใดมีความสามารถแล้วก็ต้องมีสมอง
เฮ้ย สิร้องเพลงอย่างน้อบาดนี้ ขอร้องเพลงซาได้บ่
เอามาเบิดเอามาได้เบิดลูก
ขอร้องเพลงซาเด้อ แอบรักฉันอยู่ในใจ
นี่เพลงแต่ย่ำใดเนาะมัน
ท่องเอาไว้ตัวอกตรม
โอ้ย
อย่าจากฉันไป
กรรมการขา
ค่ะ
ได้ไหม
โอ้
โอ้อีปอบเอ้ยเขาถามซื้อเพลงซื้อเขาบ่ทันได้ให้ร้อง
เอาบ่
โอ้ย
ฉันขอคัดค้านได้บ่ค่ะ
เป็นหยัง
ฉันเกิดบ่ทันเพลงอีปอบนี่
อย่าว่าแต่เจ้าทองกรรมการจะเกิดว่าท่านไม่ได้อีเมียข้างหน้านี่แหละเพิ่นห้องไว้ว่าอยู่สงสัยเกิดท่าน
เอา
<laughs> ถือว่าลองไปแล้ว
ลองไปแล้วจ้า
ถือว่าลองไปแล้วคนที่สองอ้าวมาเลยเดี๋ยวมันสิบ่ทันเวลา
ค่ะอีฉันขอร้องเพลง คุณพี่ศิริพรอภัยพงศ์ค่ะ
จ้า ครับ
ผลงานเพลงแตงโมค่ะ
วายเพลงแตงโมของจินตลา
เอาบ่
สิมาของศิริพรจังได
แมนตี
บอแมน อ่ะหนึ่ง สอง สาม เอาเป็นยังอีกเนาะอีนี่เออ
หาอย่างเนาะบาน มันหาอย่างล่ะ
อีปอบมึงเอ้ย
โอ้
เขาถามว่ามึงสิร้องเพลงอีหยัง เออโอ้ยฉันละปวดการเนี่ยกับบ่ลูกครับบอกกับอีปอบนี่
อย่าว่าแต่จะคอยกันรุ่นน้ำ
สิให้กูร้องเพลงติ
เดี๋ยว บ่ต้องบ่เยินน้ำขาว ได้ยินอยู่บ่ บ่โอ้ย ไม่ใช่บ่เหมือนน้ำยีนี่
มันมีแต่ประกวดนางงามบอกค่ะบ่มีตั้งบ้านประกวดคนผู้หายคนปึกไปสันบ่
เออ
มึงสิลองเพลงอีหยัง
โอ้ย
กินข้าวมาตาบ้านล่ะค่ะเมื่อวาน
ว้าย
โอ้ย
เดี๋ยวอีแม่ก็ว่าฝนสีตกแล้วมึงสีร้องเพลงหยัง โอ้ยปวดโอ้ย เมื่อยเด้
มึงหรือโอ้ยกูละปวดการให้ปอบนี่ มึงสิลองเพลงอีหยังสู่พี่น้องฟัง
เออ
กับว่าจังซี่ ต้มอึ่งโลละ400ผมได้แม่แซ่บแซ่บกระตอดแม่งกอก
โอ้ย อันนึกว่าฟังภาษาปากบ่ออกดอกเนาะ
ลองเพลงซุ่มเขาลองอยู่หนาแม่นย่ามมึงตายนะอีปอบ
อ๋อให้กูลองเพลงเว้ยมึงกับบ้าบาตะโดนโดนพุน กูกับมาถามบักกูกินเข่าวไป ให้กูร้องเพลง แม่นบัดนี้ กูจะร้องเพลงอย่างเนาะบัดนี้ขอร้องเพลงของพี่จิตราค่ะ
เพลงหยัง
จุดที่19ค่ะ อ้อมกอดเธอในอ้อมแขนค่ะ
เอาผ่าน
ก่อนอ้อมแขนของเธอในอ้อมกอดเขา วันหนึ่งคำว่าแฟนไม่มีดอกไม้
โอ้ยกูก็เสียบักโหกแถบาทนี่
เธอทำให้รักเราเป็นรังร้างสา
โอ้ย
ย
น้ำตาสีไหลออก
ก่อนคำว่าเราไม่โอ้ยจะมาเล่นอาจารย์จะมาเล่นมาเตือคอยแน่
บออีปอบมึงนั่นน่ะร้องบ่ถือกอง
โอ้ย ไปยัง
เอาก็ลองมาถือบ่
เออ
เอา
โอ้ย เมื่อยแล้วนี่ละล่ะเอาผ่านคนต่อไปเลยกรรมการเมื่อยแล้ว
จ้า
ต่อไปครับอีหลาสิร้องเพลงอย่างลูก
หนูสิร้องเพลง สั่งได้สั่งแล้วจ้า
สั่งใดสั่งแล้วโอ้ยของผู้ใดก่อเพลงเนี่ย
แม่นจ้า ของเงินมนต์แคนจ้า
ว้าย
เอา
นี่กันเลย ของพี่ใต้อรไทยลูก
อ๋อพี่ตายบ่จ้า
ครับผม
จ้าจ้า
ผลงานเพลงที่สิร้องเดี๋ยวเอาไว้สักก่อน เอาไปเป็นความสามารถในการเต้นก่อนเดี๋ยวประกวดร้องเพลงสามารถประกวดที่หลัง อ่ะในรอบนี้ครับอาจารย์จ๋าขอเพลงหนึ่งผลงานเพลงเอาไปทั้งสามซ่าผู้ละเอาดนตรีสามซ่าคันบอกให้หยุดต้องหยุดคันผู้ใดว่าหยุดคัดออกเลยตอนนี้อ่ะอาจารย์สีบรวดจวดจาดกันละกันครับป้า
โอ้ โอ้ยคือเต้นคือเป็นไง
รอบนี้ต้องเต้นดีเต้นงามเต้นสวยผู้ใดเต้นบ่สวยคัดออกอย่างเดียวครับ
คัดออกว่า
โอ้ คัดออกคัดออก
เดี๋ยวอาจารย์หยุดก่อน
ไม่ยัง
อีปอบนี่พอได้เข้าใจแล้วว่าเขาบอกอีหยังนั่นน่ะ
เอา
หมู่เขาพากันเต้นอยู่อีหานี่พันยืนอยู่ซื่อๆเนาะปะไดอ่ะ
โอ้ย
เขาให้โชว์ความสามารถ เขาให้เต้น
กูคือลองไปแล้วเพลงมังหัน
โอ้
โอ้ย
เอ้าก็แจกกูลองดูลองหาวแท้
เอามุ้งไปเก็บซะละ
พ่อแม่นแต่พี่น้องเนี่ยหัว กูเขาหัว
เมื่อยแล้วล่ะ
มันบ่แมนจังสาร เขาให้มึงเต้นเต้นให้แห้งที่สุด คันกรรมการบอกหยุดมึงเต้นท่าใดมึงต้องหยุดท่านาน
โอ้ย
โอ้ยกบเมื่อย
โอ้ยหายใจบ่เยี่ยม
โอ้ย มึงกับบ่าวตอนโดน
ฟังเด้อสิเอาละเด้อ1 2 3จวด
โอ้ยคือเขินแต่บ้านนี่
ตีมาเลยตีหยุด โอ้ยกูมาได้ หาขวบมึงเอ้ย เขาบอกว่า ให้หยุด ให้เช่าเต้น
เอา
โอ้ย
มาหันบอกให้กูเต้น บัดนี้บอกให้กูหยุด มึงต้องการแบบไหนนี่
กูก็ไม่รู้ไง้
โอ ยอันแม่นผู้ใดบอกมึงมาประกวดติเหรอ
บ้านยังเกาะ
จักผู้ใดส่งกูมาบู
โอ้ยบ้านยังเกาะแม่ บ้านหัวหน้าครับเป็นจังสี่เบอร์สุคนอยู่บ่ เอาอีหลาผัดย่ำเขาให้เต้นกะเต้นผัดย่ำเขาบอกให้หยุดกะหยุดเด้อ
โอ้ยกูมาเมื่อย
อันคุณพี่กรรมการค่ะขอดนตรีไหมเอาดนตรีทั้งหมดรวมศาสตร์สามศาสตร์ไว้ไปจังสันจังสีมัน
โอ้ย ทำบุญร่วมชาติ
จ้าจังสีมันเต้นบ่ออก
คุณพี่ เอาเร็วๆเด้อ สิเอาละเด้อ1 2 3จวด ตีมาดิตีหยุด มีบานนี่ <laughs> โอ้ยเห็นเจ้าภาพอีนี่แล้วขึ้นพ่อตอนฝนตกใหม่ๆเนาะแม่เนาะโอ้ยใครบ่เนี่ย <laughs> ไปแต่ต้มใส่ใบมะขามแซ่บแท้ว้าย <laughs> คือเห็นคือแท้ เอาแม่ยังคือยืนหนีอยู่บ่เนี่ย ว้าย
เฮ้ย
เขาบอกให้ติงเคียง เอา <laughs> สองคนนี่มันเห็นหยังกันเดี๋ยวนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยเห็น ฉีกกระป๋อมสีกับฉีโกบาดนี้มาเบิ่งเอาเด้อ <laughs> เอาหนึ่งสองสามจวด อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีหลาโอ้ยกูเมื่อยนะมึงเนี่ย เขาบอกให้เต้นแล้ว
บอกตาเหิงกูก็บ่ได้ยิน เอาบักอันนี้อีหยังดิ จักด้วยกับว่าหยุดติดทาได้หยุดทานั่น กูติดศูนย์แล้วเด้อบัดนี้
โอ้ยอีหลา
คันโดนตีเขินให้มึงเต้นคันโดนตีหยุดให้มึงหยุดเด้อ
เข้าใจไป เอามานี่เบิ่งปากอ้ายเด้อ จวดโอ้ย
โอ้ย มันน่างามไม่อย่างวะ
โอ้ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแม่ขวัญระยองบ้านคำเนาะแม่คำน้องโยริให้คนละ500 บาทด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณแม่
ไปไป ขอบคุณแม่ขวัญระยองน้ำนะครับที่ให้มาไล่ เพชรโตเกียวเอ้ยเพชรโนนตูนซะเนี่ย
อันคือนั่นหยุดแต่กูเมื่อยล่ะ
กำลัง ตีมาเลยตีหยุด ต้องบอกจังสี่เดี๋ยวมันเสียประโยชน์ในคอย โอ้ยถ้าอื่นมี ยังก็ เอาเงินบ่ได้คนหยุดอยู่ให้คนเบาเอาแทนของเอา โอ้ยบ้านน้องโอ้ยไปเอายีลาเอาสักก่อน โอ้
กรรมการขาฝ่าเปลี่ยนทายอีสันเหม็นค่ะ
ครับ เอา เม็ดหยังล่ะ
โอ้ย
เอา
มึงมาลางมาอีปอบมึง ให้ฉันถามได้ค่ะ
ว่า
รางวัลมือนี่มันได้เอียงค่ะแข่งประกวดยังสิ
ห้วย
เออกูก็ว่าจังสันล่ะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สาม จะได้เงินรางวัล 2,000 บาท
โอ้ย
หึ
ประกวดบักโดนบักดีได้2,000 บาทนี่ตี
เอาที่สามจะเอาหลาย
ที่หนึ่งได้ประเด็นอะไรอีหยัง
ห้วยที่หนึ่งก็ได้พูดแล้ว ตั๋วบินไปเที่ยวต่างประเทศพูดแล้ว เออ บินตั๋วไปแต่ไม่มีตั๋วกลับเด้
โอ้ย
โอ้ย
ขันสิวางสันบ่แข่ง
โอ้ย
ไปบ่ได้สิแข่งกับแข่งรถ
เอา <laughs> อิหยัง อิหยังล่ะ
ไป
โอ้ย
ขันสิแข่ง
บ่แข่งดอกแนวนี้
เอาได้พร้อมเด้ ได้ฮอดรางวัลพู้นเด้
เข้ามา
รางวัลอันว่ายน้ำ ว่ายน้ำฟรีกับจระเข้พร้อมเด้เจ้า
โอ้ย อีปอบมึงเอ้ย เออ เขาเซาประกวดแล้ว เขาเซาประกวดแล้ว
เอาได้จักบาท ว่าหันแบ่งกันได้จักบาท
ได้คนละ 500 ของแม่ขวัญระยอง เออ ที่ฟ้าวไปเขาสิขืนมาอีปอบมึง มันจะบ่ขาเป๋อีหลีแล้วอีห่านี่แหม
เสียงปรบมือดังๆ ให้กับเพชรโนน